โปรแกรมจิตย้อนวัยเพื่อความอ่อนเยาว์ คลิปนี้เป็นคลิปการโปรแกรมจิตเพื่อความอ่อนเยาว์ ที่เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเซลล์ในร่างกายของคุณ เริ่มที่ DNA ของคุณ ก่อนอื่น ขอแนะนำให้คุณใช้หูฟัง เพื่อการรับฟังที่จะช่วยให้คุณเข้าสู่สมาธิได้ง่ายยิ่งขึ้น และเพื่อให้เกิดการจดจ่อกับการโปรแกรมจิตครั้งนี้ ขอให้คุณนอนลงบนที่นอน ให้แผ่นหลังของคุณสัมผัสราบกับที่นอน และอยู่ในท่าที่สบายที่สุด หลับตาลงเบาๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นผ่อนลมหายใจออกยาวๆ และหายใจแบบนี้ซ้ำอีก2 ครั้งค่ะ จากนั้นให้คุณหายใจจังหวะเดิมแบบเมื่อสักครู่ พร้อมทั้งให้คุณจินตนาการว่า ขณะที่คุณกำลังสูดลมหายใจเข้านั้น มีละอองสีขาวสะอาดสะอาดกำลังเคลื่อนผ่านรูจมูกของคุณ ลงไปยังหน้าอก ปอด และลงไปยังอวัยวะภายในร่างกายของคุณ ละอองสีขาวสะอาดสะอาดนี้เป็นเสมือนความสดชื่น ความเบาสบาย และเมื่อคุณหายใจออก ให้คุณจินตนาการว่า เห็นกลุ่มควันสีดำที่ถูกปลดปล่อยออกมาทางจมูก ซึ่งกลุ่มควันสีดำนี้คือความเครียด ความกังวล ความสงสัย ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ที่กำลังเคลื่อนออกไปจากร่างกายของคุณ ให้คุณจินตนาการตามลมหายใจเข้าออกแบบนี้อีก2 ครั้ง ขณะนี้คุณอยู่ในอิริยาบถที่ผ่อนคลาย สบาย และปลอดภัย ศีรษะ ของคุณ เบา โล่งสบาย หัวไหล่ทั้งสองข้าง แขนทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย วางมือไว้ข้างลำตัว อย่างเบาสบาย ให้คุณรับรู้ว่า คุณอยู่ในที่สงบ และปลอดภัย ต่อไปนี้ ขอให้คุณเริ่มต้นคิดบวก เพราะการคิดบวก เป็นจุดเริ่มต้น ของการมีพลังงานที่ดี ในตัวคุณเอง และจะดึงดูด ทุกสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นได้ จากนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้หญิง หรือคุณผู้ชาย ขอให้แทนตัวเอง ด้วยคำว่า ฉัน ไปพร้อมกันตั้งแต่จุดนี้ ฉันมีอำนาจ มีอิทธิพลต่อร่างกายนี้ทั้งหมด ฉันอยู่ในวัยที่แข็งแรง สดชื่น ทุกส่วนในร่างกาย กำลังเจริญเติบโต ฮอร์โมนที่ดีต่างๆ กำลังผลิตออกมาซ่อมแซม และเสริมสร้างทุกส่วนในร่างกาย ด้วยพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ ของเซลล์เม็ดเลือด ในร่างกายของฉัน แข็งแรงสมบูรณ์ การย่อย การเผาผลาญ การขับถ่าย ลำไส้ กระเพาะ ตับไต ปอด อวัยวะภายในทั้งหมดของฉัน ทำงานได้ดีมาก ร่างกายของฉัน สร้างคอลลาเจนอยู่ตลอดเวลา ฉันมีผิวที่เต่งตึงเปล่งปลั่ง มีเลือดลมดี มีผิวหน้าผ่องใส ใบหน้าของฉัน เรียวยาว คางสวย คอระหง ผมหนาและดกดำ ฉันมีผิวสวยใส เปล่งปลั่ง นุ่มเนียนละเอียด ดุจไร้รูขุมขน ฉันหุ่นดี มีรูปร่างที่สมส่วน ร่างกายของฉันเผาผลาญได้ดี กล้ามเนื้อแขนขา กระชับ เฟิร์ม ฉันมีสัดส่วนที่ลงตัว ไร้ไขมันส่วนเกิน ฉันมีแผ่นหลังที่สวยงามสง่าผ่าเผย ลำคอเรียวระหง ไหล่ของฉันลงตัวกับหน้าอกที่เฟิร์มกระชับ ฉันสวมใส่เสื้อผ้าแบบไหน ก็ดูดีทุกสไตล์ หน้าท้องฉัน แบนราบ ฟิตและเฟิร์ม ด้วยกล้ามท้องซิกแพคแบบเบาๆ ยิ่งฉันอายุเพิ่มขึ้น ฉันก็ยิ่งหน้าตาเด็กลง อ่อนเยาว์ลง ร่างกายของฉันเปลี่ยนแปลงตามความคิดของฉัน ฉันสามารถควบคุมเซลล์ ฮอร์โมน และอวัยวะต่างๆ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ร่างกายของฉันแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงที่สุด ในการปกป้องทุกส่วนของฉัน สมองของฉันสามารถสั่งการและควบคุมการทำงาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ยิ่งฉันอายุเพิ่มขึ้น เซลล์ในร่างกายของฉัน และ DNA ในร่างกายของฉัน ก็ยิ่งอ่อนเยาว์ลงเรื่อยๆ ร่างกายดูดีขึ้นเรื่อยๆ หุ่นดีสมส่วนขึ้นเรื่อยๆ ผิวพรรณหน้าตาสะอาดสดใส ร่างกายของฉันมีระบบดูแลตัวเอง ที่สามารถปรับจูนเอาพลังงานดีๆ ที่อยู่รอบตัวมาเป็นพลังงานในตัวเอง โดยอัตโนมัติ ร่างกายของฉันผลัดเซลล์ใหม่ สร้างฮอร์โมนใหม่ สร้างภูมิคุ้มกันใหม่ เพื่อดูแลฉันได้อย่างดี เป็นประจำสม่ำเสมอ ฉันรักตัวเอง ฉันดูแลตัวเอง ฉันเลือกทานอาหารบำรุง ให้สุขภาพแข็งแรง ให้สุขภาพดีขึ้นเท่านั้น ฉันชอบดื่มน้ำสะอาดวันละ2 ลิตร ฉันเลือกแต่สิ่งที่ดีต่อร่างกาย ฉันออกกำลังกายเป็นประจำ อย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ฉันมีความสุขและมีพลังงานมากขึ้นทุกวัน ระบบการเผาผลาญของฉัน ทำงานได้ดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวัน ไม่ว่าฉันจะทานอะไร ร่างกายของฉัน ก็สามารถเผาผลาญได้ ไม่ทิ้งไขมันส่วนเกินบนร่างกาย ฉันชอบเคลื่อนไหว ยิ่งฉันเคลื่อนไหว ร่างกายฉันยิ่งมีพลัง และยิ่งอ่อนเยาว์ แข็งแรง หุ่นยิ่งเฟิร์มและกระชับมากขึ้น ฉันมีอำนาจ มีอิทธิพลต่อร่างกายนี้ทั้งหมด ฉันอยู่ในวัยที่แข็งแรง สดชื่น ทุกส่วนในร่างกาย กำลังเจริญเติบโต ฮอร์โมนที่ดีต่างๆ กำลังผลิตออกมาซ่อมแซม และเสริมสร้างทุกส่วนในร่างกาย ด้วยพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ ของเซลล์เม็ดเลือด ในร่างกายของฉัน แข็งแรงสมบูรณ์ การย่อย การเผาผลาญ การขับถ่าย ลำไส้ กระเพาะ ตับไต ปอด อวัยวะภายในทั้งหมดของฉัน ทำงานได้ดีมาก ร่างกายของฉัน สร้างคอลลาเจนอยู่ตลอดเวลา ฉันมีผิวที่เต่งตึงเปล่งปลั่ง มีเลือดลมดี มีผิวหน้าผ่องใส ใบหน้าของฉัน เรียวยาว คางสวย คอระหง ผมหนาและดกดำ ฉันมีผิวสวยใส เปล่งปลั่ง นุ่มเนียนละเอียด ดุจไร้รูขุมขน ฉันหุ่นดี มีรูปร่างที่สมส่วน ร่างกายของฉัน เผาผลาญได้ดี กล้ามเนื้อแขนขา กระชับ เฟิร์ม ฉันมีสัดส่วนที่ลงตัว ไร้ไขมันส่วนเกิน ฉันมีแผ่นหลังที่สวยงามสง่าผ่าเผย ลำคอเรียวระหง ไหล่ของฉันลงตัวกับหน้าอกที่เฟิร์มกระชับ ฉันสวมใส่เสื้อผ้าแบบไหน ก็ดูดีทุกสไตล์ หน้าท้องฉัน แบนราบ ฟิตและเฟิร์ม ด้วยกล้ามท้องซิกแพคแบบเบาๆ ยิ่งฉันอายุเพิ่มขึ้น ฉันก็ยิ่งหน้าตาเด็กลง อ่อนเยาว์ลง ร่างกายของฉัน เปลี่ยนแปลงตามความคิดของฉัน ฉันสามารถควบคุมเซลล์ ฮอร์โมน และอวัยวะต่างๆ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ร่างกายของฉัน แข็งแรง มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงที่สุด ในการปกป้องทุกส่วนของฉัน สมองของฉัน สามารถสั่งการ และควบคุมการทำงาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ยิ่งฉันอายุเพิ่มขึ้น เซลล์ในร่างกายของฉัน และ DNA ในร่างกายของฉัน ก็ยิ่งอ่อนเยาว์ลงเรื่อยๆ ร่างกายดูดีขึ้นเรื่อยๆ หุ่นดีสมส่วนขึ้นเรื่อยๆ ผิวพรรณหน้าตาสะอาดสดใส ร่างกายของฉัน มีระบบดูแลตัวเอง ที่สามารถปรับจูนเอาพลังงานดีๆ ที่อยู่รอบตัว มาเป็นพลังงานในตัวเอง โดยอัตโนมัติ ร่างกายของฉัน ผลัดเซลล์ใหม่ สร้างฮอร์โมนใหม่ สร้างภูมิคุ้มกันใหม่ เพื่อดูแลฉันได้อย่างดี เป็นประจำสม่ำเสมอ ฉันรักตัวเอง ฉันดูแลตัวเอง ฉันเลือกทานอาหารบำรุง ให้สุขภาพแข็งแรง ให้สุขภาพดีขึ้นเท่านั้น ฉันชอบดื่มน้ำสะอาดวันละ2 ลิตร ฉันเลือกแต่สิ่งที่ดีต่อร่างกาย ฉันออกกำลังกายเป็นประจำ อย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ฉันมีความสุข และมีพลังงานมากขึ้นทุกวัน ระบบการเผาผลาญของฉัน ทำงานได้ดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวัน ไม่ว่าฉันจะทานอะไร ร่างกายของฉัน ก็สามารถเผาผลาญได้ ไม่ทิ้งไขมันส่วนเกินบนร่างกาย ฉันชอบเคลื่อนไหว ยิ่งฉันเคลื่อนไหว ร่างกายฉันยิ่งมีพลัง และยิ่งอ่อนเยาว์ แข็งแรง หุ่นยิ่งเฟิร์มและกระชับมากขึ้น จากนี้ร่างกายของฉัน รับคำสั่งจิตทั้งหมดนี้ ฝังประทับประทาบ เข้าสู่จิตใต้สำนึกเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ